ตอนฉลองแชมป์ในเกมนัดประวัติศาสตร์ที่ เปแอสเช ชนะอินเตอร์มิลานและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ หลุยส์ เอริเก้ เขาเปลี่ยนเสื้อทันทีหลังจบเกม เขาสวมเสื้อยืดสีดำลายพิเศษที่เต็มไปด้วยความหมาย เป็นภาพการ์ตูนของเขากับซาน่าลูกสาวที่จากไปด้วยโรคมะเร็งกระดูกในวัย เก้า ขวบเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในภาพเป็นเขาและซาน่ากำลังถือธงปารีสอ้างอิงถึงความทรงจำเมื่อ สิบ ปีก่อน ตอนที่พวกเขาเคยโบกธงคาตาลันบนสนาม หลังคว้าแชมป์กับบ barcelona รอยยิ้มของเด็กน้อยยังคงอยู่บนอกของพ่อเสมอ และนี่คือคำพูดของเอริเก้ก่อนเกม ผมมีความทรงจำดีๆหลายเรื่องเลย เพราะลูกสาวของผมชอบงานปาร์ตี้มาก และผมแน่ใจว่าเธอยังคง enjoy กับมันไม่ว่าเธออยู่ที่ไหนก็ตาม ผมจำรูปถ่ายสุดท้ายสุดเจ๋งที่ผมกับเธอในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกที่เบอร์ลินได้ หลังจากคว้าแชมป์ได้สำเร็จเธอเอาธงบาซ่ามาปักไว้บนสนาม ผมก็หวังว่าจะทำแบบเดียวกับที่ เปแอสเช ได้ วันนี้ลูกสาวของผมไม่อยู่แล้ว เธอจะไม่อยู่กับผมแค่ทางกาย แต่จิตวิญญาณของเธอจะยังอยู่กับผมเสมอ และนั่นสำคัญมากสำหรับผม ผมมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยเรื่องที่ชีวิตมอบให้กับผม และแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้กับครอบครัวของผม หลุยส์ เอริเก้